นันทกะเปรต นับแต่พระพุทธเจ้าปรินิพพานล่วงไปได้200 ปี ในสุรัตวิสัย ได้มีพระราชาพระองค์หนึ่งพระนามว่าปิงคละ เสนาบดีของพระราชานั้นชื่อนันทกะ เป็นมิจฉาทิฏฐิ มีความผิดแปลกเที่ยวยกย่องการถือผิด โดยนัยยะเป็นต้นว่า ทานที่ทายกถวายแล้วไม่มีผล บาปไม่มี บุญไม่มี ความดีทำไปแล้วก็ไม่เกิดประโยชน์ ความชั่วทำไปแล้วก็ไม่เกิดโทษ ด้วยเพราะหลงเชื่อไปอย่างนั้น เขาจึงมักกระทำแต่สิ่งชั่วร้าย ธิดาของนายนันทกะเป็นอุบาสิกาชื่ออุตรา แต่งงานกับตระกูลที่มีฐานะประมาณเดียวกัน ต่อมา นายนันทกะตายไป บังเกิดเป็นเวมานิกเปรตที่ต้นไทรใหญ่ ในดงไฟไหม้ ได้รับทุกขเวทนาทรมานสาสมกับบาปที่เขากระทำลงไปนั้น เมื่อบิดาตายลง นางอุตราได้ถวายหม้อน้ำดื่ม เต็มไปด้วยน้ำหอมสะอาดและเยือกเย็น และขันอันเต็มไปด้วยขนมที่มีสีกลิ่นและรส ปรุงด้วยขนมกุมาตอย่างดี แด่พระขีพนาศพเถระรูปหนึ่ง แล้วตั้งจิตตั้งใจอุทิศส่วนกุศลเจาะจงไปให้ว่า อะยังทักขินาไมหังปิตุ อุปกปตุ ขอทักษิณานี้จงสำเร็จแก่บิดาของเราเถิด ในขณะนั้นนั่นเองน้ำดื่มอันเป็นทิพย์และขนมอันหาประมาณมิได้ปรากฏแก่เปรตนั้น เพราะทานนั้น ซึ่งเป็นเรื่องน่ายินดีนักสำหรับนายนันทกะนั้น เพราะบาปของเขาจะได้น้อยลง เขาเห็นดังนั้นจึงคิดว่า เราทำกรรมอันลามกหนอ ที่ให้มหาชนถือเอาตามอย่างผิดๆโดยนัยยะมีอาทิว่า ทานที่ทายกถวายแล้วไม่มีผล คุณงามความดีไม่มีผล บาปไม่มี บุญไม่มี บัดนี้ พระเจ้าปิงคละเสด็จไปโอวาท แด่พระเจ้าธรรมโศก ครั้นแล้วพระองค์จักเสด็จกลับมา เอาเถอะ เราจักช่วยเบาความเห็นของพระองค์ ไม่นานนัก พระเจ้าปิงคละให้โอวาทแด่พระเจ้าธรรมโศกแล้ว เสด็จกลับโดยเส้นทางนั้น เปรตตนนั้นนิรมิตหนทางนั้นให้บ่ายหน้าไปยังที่อยู่ของตน เที่ยงวันพระราชาเสด็จไปตามทางนั้น ขณะที่พระองค์เสด็จไป หนทางข้างหน้ายังปรากฏชัดเจน แต่หนทางข้างหลังหายไป บุรุษผู้ซึ่งตามพระองค์เห็นเช่นนั้นก็กลัว ร้องลั่น วิ่งไปกราบทูลแด่พระราชา พระราชาทรงสดับดังนั้นก็ตกพระทัยกลัว ประทับอยู่บนคอช้าง ตรวจดูทิศทั้งสี่ เห็นต้นไทรอันเป็นที่อยู่ของเปรต จึงได้เสด็จบ่ายพระพักตร์ไปยังต้นไทรนั้น พร้อมด้วยเหล่าเสนาที่ตามเสด็จทั้งหมด ลำดับนั้น เปรตประดับด้วยอาภรณ์ทั้งปวงเข้าไปเฝ้าพระราชา ได้ถวายขนมและน้ำดื่ม พระราชาพร้อมด้วยข้าราชบริพารทรงสงสนานเสวยขนมและดื่มน้ำระงับความเหน็ดเหนื่อยในหนทาง จึงตรัสถามว่าท่านเป็นเทวดาหรือคนธรรพ์ หรือเป็นท้าวสักกปุรินทะ พวกเราจะพึงรู้จักท่านได้อย่างไร นันทกะเปรตกราบทูลว่า ข้าพระองค์ไม่ใช่เทวดาไม่ใช่คนธรรพ์ ไม่ใช่ท้าวสักกปุรินทะ ข้าพระองค์เป็นเปรตมาจากถิ่นสุรัตถวิสัย พระราชาตรัสถามว่าเมื่อก่อนท่านอยู่ในสุรัตถวิสัยมีนิสัยอย่างไร มีความประพฤติอย่างไร เพราะความดีอะไรท่านจึงมีอานุภาพอย่างนี้ นันทกะเปรตกราบทูลว่า ข้าแต่พระมหาราชเจ้า ผู้ทรงปราบอริราชศัตรู ทรงผดุงรัฐให้เจริญ ขอพระองค์ทรงสดับความนั้น อำมาตย์ข้าราชบริพารและพราหมณ์ปุโรหิตก็เชิญสดับด้วย ขอเดชะ เมื่อก่อนข้าพระองค์เป็นบุรุษอยู่ในสุรัตถวิสัยเป็นคนใจบาป เป็นมิจฉาทิฏฐิ ทุศีลตระหนี่และด่าว่าสมณพราหมณ์ทั้งหลาย เมื่อชนเหล่าอื่นกำลังทำบุญให้ทาน ข้าพเจ้าก็ทำอันตรายเสียซ้ำยังห้ามหมู่ชนว่าผลทานไม่มี ผลแห่งความสำรวมจักมีแต่ที่ไหน ผู้ชื่อว่าเป็นอาจารย์ไม่มี ใครเล่าจักฝึกฝนบุคคลผู้ไม่เคยฝึกฝนได้ สัตว์ทั้งหลายเท่าเทียมกัน ผู้อ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ในตระกูลจึงไม่ต้องมี กำลังหรือความเพียรก็ไม่ต้องมีความภาคเพียรของบุรุษจักมีแต่ที่ไหนธรรมดาผลทานย่อมไม่มีใครจะทำบุคคลผู้มีเวรให้หมดจดด้วยทานไม่ได้ สัตว์ย่อมได้สุขหรือทุกข์ที่ควรได้เอง สุขหรือทุกข์ที่เกิดจากการแปรผัน สัตว์นำมาเองมารดาไม่มีบิดาไม่มี พี่ชายไม่มีน้องชายไม่มี โลกนี้ไม่มี โลกหน้าไม่มี ทานที่บุคคลให้แล้วย่อมไม่มีผลการบูชาก็ไม่มีผล ทานและการบูชาที่ตั้งไว้ดีแล้วก็ไม่มีผล คนแม้ฆ่าคนหรือตัดคอคนอื่น ก็ไม่ชื่อว่าใครฆ่าใคร แต่เป็นศาสตราเสียบเข้าไปในระหว่างช่องกายทั้ง7ช่อง ชีวะของสัตว์ทั้งหลายไม่ถูกตัดไม่ถูกทำลาย บางคราวมีแปดเหลี่ยมบางคราวกลม เหมือนงบน้ำอ้อย บางคราวสูง500 โยชน์ใครเล่าสามารถจะตัดชีวะให้ขาดได้เหมือนเมื่อกลุ่มด้ายที่ถูกขว้างไป กลุ่มด้ายนั้นย่อมคลายกลิ้งไปได้ ฉันใด ถึงชีวะนั้นก็ฉันนั้นเหมือนกัน ย่อมแหวกหนีออกไปจากร่างได้เหมือนบุคคลออกจากบ้านหลังหนึ่งเข้าสู่บ้านหนึ่งฉันใด ถึงชีวะนั้นก็ฉันนั้นเหมือนกัน ออกจากร่างหนึ่งเข้าสู่อีกร่างหนึ่ง ครั้นสิ้นกำหนด 8,400,000 มหากัป สัตว์ทั้งหลายจะเป็นผาลหรือบัณฑิตก็ตามจักยังสังสารวัฏให้สิ้นไปแล้ว จักทำที่สุดทุกข์ได้เอง สุขและทุกข์เหมือนตักตวงได้ด้วยทนานและกระบุง พระพุทธเจ้าย่อมรู้ทุกสิ่งทุกอย่าง หมู่สัตว์นอกนี้ล้วนเป็นผู้ลุ่มหลง เมื่อชาติก่อนข้าพระองค์มีความเห็นอย่างนี้จึงเป็นคนหลงงมงายไม่รู้จักตื่น เป็นคนหลับไหลไร้สติขาดสัมปชัญญะ ถูกโมหะครอบงำเป็นมิจฉาทิฏฐิ ทุศีล ตรณีและด่าว่าสมณพราหมณ์ทั้งหลาย ภายใน6 เดือนนี้ข้าพระองค์จักตายจักตกนรก อันเร่าร้อนแสนสาหัส นรกนั้นมีสี่เหลี่ยมมีประตูสี่ด้าน ซึ่งกรรมสร้างจำแนกไว้เป็นส่วนๆล้อมรอบด้วยกำแพงเหล็ก ครอบไว้ด้วยแผ่นเหล็ก พื้นนรกนั้นล้วนเป็นเหล็กแดงลุกเป็นเปลวเพลิงประกอบด้วยความร้อนแผ่ไปรอบตลอด100 โยชน์อยู่ตลอดกาล ล่วงไป 10,000 ปีในกาลนั้น ข้าพระองค์ได้ยินเสียงอื้ออึงว่าเพื่อนยากทั้งหลายเมื่อพวกท่านไหม้อยู่ในนรกนี้ กาลประมาณ 10,000 ปีล่วงไปแล้ว ข้าแต่พระมหาราชเจ้า100 โกฏิปีเป็นกำหนดของนรก ชนทั้งหลายผู้เป็นมิจฉาทิฏฐิ ทุศีลและติเตียนพระอริยะย่อมหมกไหม้อยู่ในนรกถึง10,000 โกฏิปี ข้าพระองค์จักเสวยทุกขเวทนาในนรกนั้นเป็นเวลายาวนาน นี่เป็นผลกรรมอันชั่วช้าของข้าพระองค์ เพราะฉะนั้นข้าพระองค์จึงเศร้าโศกอย่างหนัก ข้าแต่พระมหาราชเจ้า ขอพระองค์ทรงสดับความนั้น ขอความเจริญจงมีแด่ข้าพระองค์ และอุตราธิดาของข้าพระองค์ นางทำแต่กรรมดี ยินดีในนิจศีลและอุโบสถศีล รู้ความประสงค์ของผู้ขอ ปราศจากความตระหนี่และยินดีในทาน เป็นสะใภ้ตระกูลอื่นก็ยังคงรักษาศีลไม่บกพร่องตลอดเวลา และเป็นอุบาสิกาของพระศากยมุนีสัมมาสัมพุทธเจ้าผู้ทรงสิริ ครั้งหนึ่ง เมื่อภิกษุรูปหนึ่งมีศีลสมบูรณ์ สำรวมตามีสติ คุ้มครองอินทรีย์ สำรวมระวังเป็นอันดี เข้ามาบิณฑบาตยังหมู่บ้าน เดินไปตามลำดับตรอก มาถึงบ้านนั้นนางอุตราเห็นภิกษุนั้นแล้วได้ถวายน้ำดื่มเต็มขันและขนมอย่างวิจิตรและอุทิศว่าขอผลทานที่ดิฉันถวายแล้วนี้จงสำเร็จแก่บิดาของดิฉันซึ่งตายไปแล้วเถิดเจ้าค่ะ ในขณะที่นางอุทิศส่วนบุญให้นั้นเองผลบุญก็เกิดขึ้น ข้าพระองค์สำเร็จความประสงค์ดังปรารถนา บริโภคกามสุขอยู่ เหมือนท้าวเวสสวรรณมหาราช ข้าแต่พระมหาราชเจ้า ขอพระองค์จงทรงสดับความนั้น บัณฑิตกล่าวว่า พระพุทธเจ้าเป็นบุคคลผู้เลิศของโลก พร้อมทั้งเทวโลก ขอพระองค์พร้อมด้วยพระราชโอรส และพระอัครมเหสีทรงถึงพระพุทธเจ้าพระองค์นั้นว่า เป็นที่พึ่งที่ระลึกเถิด ชนทั้งหลาย ย่อมบรรลุอมตะบทด้วยมรรคมีองค์8ขอพระองค์พร้อมด้วยพระราชโอรสและพระอัครมเหสีจงทรงถึงพระธรรมนั้น ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกเถิด พระอริยบุคคลผู้บรรลุอริยมรรคสี่และพระอริยบุคคลผู้ดำรงอยู่ในอริยผลสี่ ชื่อว่าพระสงฆ์ผู้ปฏิบัติตรง มีศีลสมาธิและปัญญา ขอพระองค์พร้อมด้วยพระราชโอรส และพระอัครมเหสีทรงถึงพระสงฆ์นั้นว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึกเถิด ขอพระองค์ทรงรีบงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นขาดจากการลักทรัพย์ ทรงยินดีเฉพาะพระมเหสีของพระองค์ ไม่ตรัสคำเท็จ ไม่เสวยน้ำจานเถิด พระราชาตรัสว่าเทวดาผู้ควรบูชา ท่านเป็นผู้มุ่งประโยชน์เกื้อกูลแก่เรา เราจะทำตามคำของท่าน ท่านเป็นอาจารย์ของเรา เราขอถึงพระพุทธเจ้าซึ่งเป็นผู้ประเสริฐกว่าเทวดาและมนุษย์ พระธรรมอันยอดเยี่ยมและพระสงฆ์ว่าเป็นที่พึ่งที่ระลึก เราจะรีบงดเว้นจากการฆ่าสัตว์ เว้นขาดจากการลักทรัพย์ในโลก ยินดีเฉพาะภรรยาของตน จะไม่พูดเท็จไม่ดื่มน้ำเมา เราจะผ่อนคลายความเห็นชั่ว เหมือนโปรยกราบให้ลอยไปตามลมแรง หรือเหมือนทิ้งเศษใบไม้ใบหญ้าลงกระแสน้ำเชี่ยว และยินดีในพระพุทธศาสนา พระเจ้าปิงคละเมื่อตรัสดังนี้แล้วทรงงดเว้นจากความเห็นชั่ว ทรงนอบน้อมแด่พระพุทธเจ้าแล้วเสด็จทรงรถพระที่นั่งบ่ายพระพักตร์ไปทางทิศตะวันออก สิ่งที่เปรตนี้อยากให้และอยากได้จากคนเป็น เปรตนี้ต้องการสื่อให้ทราบว่าความคิดความอ่านที่ผิดผิดพลาดพลาด เป็นไปเพื่อการทำลายล้างสร้างความพินาศฉิบหายให้คนอื่นนั้นเป็นเรื่องที่ต้องระวังให้มากๆบางคนเชื่อด้วยความสำนึกของตนเองว่าบาปบุญไม่มี นรกสวรรค์ไม่มี ความดีทำไปแล้วก็ไม่มีประโยชน์ ความชั่วทำไปแล้วไม่มีโทษ อย่างที่บางคนบอกว่า ทำดีได้ดีมีที่ไหน ทำชั่วได้ดีมีถมไป ความเชื่ออย่างนี้ จะทำให้เราถลำลงสู่เหวแห่งความหายนะมากยิ่งขึ้น ชาตินี้ก็จะได้รับทุกข์ภัยมากมาย และครั้นตายไปแล้ว ทุกโทษที่รออยู่ข้างหน้าก็มากล้นเกินบรรยาย